วันนี้บอกใช่เขาใช่แฟนกันหรือเปล่า <laughs> วันนี้มีคนถามว่าใช่แฟนกันหรือเปล่า <laughs> บอกไม่ใช่ค่ะแฟนกัน
วันนี้วัน ไม่แจ้งเตือนเหรอ ใช่เหรอ มันเป็นอะไร น้องอายุเท่าไหร่คะ24ทั้งคู่ค่ะ อ๋อ เจ็ด เอ้ย
ที่รัก
ตอนนี้แยกออกแล้วแยกออกแล้วเหรอ เหมือนเนื้อคู่กันจริงๆอ้าย
ยูซื้อหวีอะไรของยูมา
อยู่ก็ค่อยๆหวีปลายเพราะตรงนั้นมันเป็นแตกลาย
อ๋ออ๋อ โอเคโอเค
เอาดีๆเอาดีๆ
ขอโทษขอโทษหวีหวี
เอาดีๆเอาดีๆ
หวีหวี หวีมันดึงอ่ะ
จับข่มขืนซะเลย
โอ๊ยงั้นดึงอีก งั้นดึงอีก
จับข่มขืนเลยอยากได้เหมือนพี่สองคนเหรอ มันก็จะแบบอารมณ์นะนี่เขาเนี่ยดื้อเนี่ย
หวี อยู่ในไหนไป หัวนมโผล่
อ้าย
หัวนมโผล่
ไม่มีใครเห็นหรอกมีแต่ยูนั่นแหละจับ
เอาเหรอ
จับอะไร เขารักนวลสงวนตัวนะ
หนอ
เดี๋ยวก็บินอีกระวังคอเสื้อด้วยใช่อยู่อะ
เขาเหรอ
ไม่เขา
อยู่แหละ โอ้โหอยู่หน้าเขาอ่ะ
มันนั่งคอเสื้อ อะไรดวงตาเยี่ยมใจ ใช่ไหมแต่ คือแบบก็อยู่แบบนี้แหละแค่หลังกล้องก็เป็นแบบนี้แหละแต่ยกเว้นข้างนอกนะที่จะเป็นคนแบบสำรวมสำรวมนิดนึง
หรอสำรวมมากดูเมื่อวานนี้คนอื่นเขาเห็นคลิปหมดแล้วเมื่อวานที่จุ๊บกัน
ฮ่า ยใครพาจูบอะ
จะเดินไปขี้หรือฉี่ก็จุ๊บอยู่นั่น ไม่แปรงกินหมูกระทะมาดูมาห้าใส่อีก เขาอะแปรงฟันแล้ว
อืม เฮ้ อะไรมันจะถามอะไร
เขาหาโทรศัพท์เขาอะโทรศัพท์เขาหายไปไหนอะ
โทรศัพท์อยู่ข้างนอกปะ
ไม่รู้
ไปดู
ข้างนอก มัน
งอแงอีกแล้วหาอะไรไม่เจอก็ง่วงหาไม่เจอ นานๆจะทันไลฟ์สักทีมีสวัสดีครับสวัสดีครับรู้ว่ามดกัดใช่มดกัดแมลงกัดแมลงกัดต่อยมดกัด
แต่ไม่ใช่แมลงสาบกัน
ยูก็โทรหาเพเดี๋ยวก็โทรหา ยูได้ตั้งอันนี้ไว้ปะ
มันจะเข้าเครื่องนี้ หาให้ทั่วก่อน เปิดผ้าดู
เปิดผ้าอะไรเหรอ
ผ้าห่ม
อะไรนะ
ตีนไม่ได้เลย
พี่ชื่ออะไรคะชื่อพี่ชี่กับพี่ออมครับคอชี่สวยอย่า ไม่จริงไม่มีอะไรเขาไม่มีอะไร อะไรแค่มดกัด มด ไม่มีอ่ะอยู่ อะไร ขอปิดกล้องแป๊บหนึ่งได้ไหมคอเสื้อจ้ะ ฮะ
มีแต่คนเป็น
เดี๋ยวจะ ที่รักมีเข็มกัดนะ
สุขดีการตาของสภาพ
ทันด้วยคอเป็นไรขอดูหน่อยเฮ้ยอย่าทักดิ
ที่รักขยับเขานั่งด้วย ขยับเขานั่งด้วยเขานั่ง
ค่ะ
โอ๊ย อีเนี่ย เกาะอีกแล้วตีน
ระวังระวังหน่อยสิ ที่ถึงจงไหนวันนี้มีใครไม่เคยทันไลฟ์ปะมาทันวันนี้ คอเออ
รัดตายเลย บอกว่าคอคอคอ
เนี่ยคอเนี่ย
ไปหาเปลี่ยนเสื้อเอาเหรอ
เนี่ยตอนนี้ ยายน่ารักเดี๋ยวบิน
เดี๋ยวจะเอาอีกรอยหุย
ทันวันนี้หน่อย ตายแล้วมีคนกระทำจำเรา
เหม็นปากอ้วน
ไม่เคยทันสักไลฟ์มาทันวันนี้กางเกงไม่กางเกงมันไม่ได้สั้นนะทุกคนแต่แบบ มันนั่งแล้วมันขึ้นหน่อยนะมัน
ฮะ
จะประมาณนี้ กางเกงมันไม่ได้สั้นนะแต่แบบ มันก็แบบ อ่ะนะ
แอบแซบอะไรอ่ะ
น้องนี่อย่างเดียวเลย
นี่ โอ้ได้เล่ขอดู
พี่ชี แต่เนี่ย <laughs> โดนแกล้งอ่ะ
ถ้าอยู่ไปบอกความสูงคนอื่นทำไมเขาอายเดี๋ยวเขาว่าคนอื่นว่าเขาเตี้ย
อื ม อะไรนะ คู่ปีดูเขินไปน่ารักมากเลยค่ะ เขาถามว่าหลังไมค์เป็นอย่างนี้ไหมก็เป็นอย่างนี้หรือยิ่งกว่านี้
เป็นอย่างนี้
อุ้มง่ายดีไม่ง่ายค่ะไม่ง่ายอย่างที่คิดเป็นคนค่อนข้างอวบนิดนึงตัวจริงอ่ะนี่ห่าวชื่อว่าชี่ very hot
ทุกคนใครยังไม่ได้ไปติดตามช่องออมมี่เกมเมอร์นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะออมมี่เกมเมอร์
อะไรนะรอเซรั่มอยู่นะได้ครับเดี๋ยวลองพัฒนาสูตรก่อนนะพัฒนาให้มันดีกว่านี้ก่อนพี่จะจำพี่ได้ป่ะน้องชี่
พี่ทีทีบอกว่าจำพี่ได้เปล่า
จำได้ค่ะเมื่อวานก็ตามไปในไอ้ไม่ใช่เมื่อวานตอนนั้น stream ก็ตาม
คอเสื้อพี่ออม ปิดแล้วค่ะ ปิดให้แล้วนะ
เราไม่ปิดสิเดี๋ยวล้วงเลย
น่ารักค่ะขอบคุณค่ะเป็นแฟนกันเหรอครับ เป็นพี่น้องกันครับ
พี่น้องท้องชนกันเหรอ
พี่น้องกัน พี่น้องกัน <laughs> พี่เข้าใจหรือยังคะ <laughs> พี่น้อง
พี่น้อง ส่วนไม่สำคัญถ้าใจมันรักกันก็เข้ากันนี่แหละ
ก็เขาก็จะเป็นผู้นำเขาก็จะสูงกว่าเราไง
สูงกว่านิดนึง
ขอบคุณสำหรับหมีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องหมีนะคะไปแล้วค่ะพรุ่งนี้มีสอบสู้ๆนะ
สู้ๆนะครับ ตั้งใจด้วยนะ
หาอะไรมาหลีบไว้พออยู่ด้วยกันแล้วหายคิดถึงกันไหมคะทำไม่หายเพราะว่าเพิ่งถึงคือแบบฝันดีครับฝันดีครับคือแบบอยากมีพี่น้อง
ยัง ไม่หาย
<laughs> ก็คือแบบมาอยู่กันเพิ่งไม่กี่อาทิตย์อะแล้วแบบมันก็เป็นแบบช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อว่าจะได้อยู่กันด้วยกันนานแค่ไหนอะก็ไม่อยากจะแบบจากกันไปไหนเนาะก็อยากอยู่อย่างเงี้ยก็หาอะไรทำ
ศึกษาเรื่องส่วนสูงผสมสารเคมี ดีๆดีๆนะคะ
ครับเดี๋ยวเราทางเราก็ต้องดูแหละว่ามันใส่ตัวผสานสารอะไรลงไป
ครับ พี่ออมพูดสดเลยค่ะ
เขินนะไม่ไหว
โสด
โสดเหรอ
จะกัดอย่างเดียวเลย
โสดเหรอโสดเหรอโสดเหรอ
เดี๋ยวโดนกัด
โสดโสดโสดเดี๋ยวเธอโสดโสดโสดเดี๋ยวได้เสร็จ <laughs> ทุกอ่าพุง พุง ลูก <laughs> ใจเย็นๆ <laughs> ลุก
ใส่กระดุมเสื้ออยู่
ทำอะไรกันเปล่าระวังคอเซอร์ด้วยเด็ก
ครับผม เดี๋ยวเอาผมปิด
ๆทั้งคู่เลย
เดี๋ยวเขาเอาผมปิด สิบ อะไรนะ
น่าเราไม่ไหวแล้ว ห้องสวยน่านอนจังครับห้องสวยแต่เล็กนิดนึง นะ
มันก็เหมาะสมกับคนตัวเล็กๆอย่างเราสองตัวแหละ
ใช่ ใช่ใช่ ไม่เออาใจจะจุบเนี่ย อย่างเรื่องภาษีนี้นะคะค่ะเพราะว่าถ้าหากว่ายอดไม่คือ ถ้าทำเซรั่มอ่ะถ้าหากว่ายอดมันไม่เกินกำหนดอ่ะในภาษีอะที่ต้องทำบริษัทเป็นของตัวเองอ่ะ
ทุกคนช่วยหนูซื้อด้วยนะคะ หนูอยากอยู่กับแฟน
ช่วยหนูซื้อ <laughs> จะซื้อจะช่วยยูจะไปซื้ออะไรทำไม <laughs> ช่วยหนูซื้อมาจ้า
<laughs> หนูอยากอยู่กับแฟนนาน
ก็ต้องดูว่าเราจะผลิตมาดีไหมก็จะบังคับไม่ได้เราก็ต้องใช้เองก่อน
ๆค่ะ
ค่ะ
ไปขายหาซื้อหอยมาขายไหม
ซื้อหอย มีใครจะซื้อหอยกับของทะเลไหมเดี๋ยวชื่อมาเลิฟขาย
<laughs> หอยคงหอยแครงไปขายกัน
ถ้าหากคือที่จริงอ่ะสั่งผลิตล็อตแรกอ่ะเราก็ต้องมาดูว่าถ้าหากว่าล็อตมันมีล็อตต่อๆไปอ่ะแล้วมันเกินกำหนดมาตรฐานข้อกฎหมายที่เราต้องทำแบบ ทำภาษีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บริษัท ถึงตอนนั้นค่อยว่ากันแต่ตอนเนี้ยชี่ไม่ได้หวังอะไรมากกับเซรั่มแต่หวังที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าคนเขาทำออกมาเยอะแต่ชี่ก็ไม่มีทางเลือกไงทุกคนเงินก็โดนโกง
เสียง เสียงแหบๆร้องเพลงพี่ดาเพราะ นี่คือสิ่ง
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยัง
ฝนตกไหม ฝนตกไหม
ไม่มาถึง
ฝนตกไหม
ไม่ตก
เพียงแค่ฝนตกตรงนี้
เดี๋ยวไม่เป็น พี่อยู่จังหวัดอะไรครับอยู่ตอนนี้เราอยู่ ระยองครับ
ฝันดีนะครับน้องออมพี่ชี่นอนก่อนนะพรุ่งนี้ทำงานครับฝันดีนะครั
สวัสดีครั
บฝันดีนะ
บทุกคน เหมือนจริงด้วยเหมือนเหรอ
งือพระ งือพระ
เพราะตอนนี้มีตามร้านบริษัท จะโดนเรื่องภาษีเยอะ ก็ต้องศึกษาเรื่องนี้กันด้วยค่ะแต่ว่าถ้าหากยังไม่เกินจำนวนคือแบบ มันไม่ได้เป็นหลักล้านอะ <laughs> คือไม่ได้ผลิตมาหลักล้านคือลองดูว่าเราผลิตออกมาเนี่ยมันจะขายได้หรือเปล่าก็ต้องล็อตแรกก่อน
ผมก็แห้งดีอะว่ะ
ยิ่งดูยิ่งน่ารัก ขายเสื้อด้วยสิเดี๋ยวน้องช่วยอุดหนุนเอาป่ะที่รัก
เออวะเราลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยอ่ะ
ขายเสื้อ <laughs> เออขายเสื้อ
เออเดี๋ยวเราทำเสื้อขายดีกว่า
เออ cover เลยจะมีใครฟังหรือเปล่า
โอเค
รักก็คือรักหลงก็คือหลง
ทำไมอยู่ร้องเพลงอยู่ต้องบีบหน้าเขาด้วย
แต่ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
เพราะฉันนั้นเป็นวานที่กาย
ถึงน้ำตายจะสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ขอเสื้อพี่ออมมา คนไหนเป็นผู้ชาย ที่ในกล้องออมจะดูแบบ ทะเลนทะเลนหน่อยแต่ว่าตัวจริงก็จะแบบ เนี่ยจะเป็นแบบเดินเดินแบบจะเป็นออกห้าวกว่าเพราะห้าวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วมันไม่รู้อ่ะมันชอบแบบนี้
คอ มีคนเป็นห่วงคอเสื้อด้วย
ถ้าขายเสื้อผ้าทุกคนจะชอบซื้อเสื้อผ้าประมาณไหนอะ
ก็น่าจะเป็น
วินเทจไหม กัดแก้มน้องออมหน่อยได้เลยหายางมารัดไว้
อื ม <laughs> เอานาคีไป
อันนี้อีกคนกินครีมอีกคนกินเซรั่ม คบกันนานยังคะพี่กับสุรินทร์แล้วเหรอคะยังเลย คือคบกันได้ปีหนึ่งแล้วค่ะแต่เราเพิ่งเจอกันได้แค่5-6 วันเอง
อ้าววันเองครับ
แต่ก็เหมือนแบบคอพี่ชี่ใช่ไหม มดกัดมดกัดมดกัด มดกัดมดกัดตัวใหญ่ด้วย หาหนีบไหมหนีบมาหน่อยนะใช่ยูมัน เนี่ยมันแถวเนี้ยมี
นี่ไงเขาปิดไปแล้วเนี่ย
เขาไม่เห็นอ่ะ
เขาปิดไปแล้ว
ไม่ให้จูบ อ้า อร่อยไหม
กินทุกวันเลย
ขาวกระจ่างใสขาวกระจ่างใสอะไรริ้วรอยอะไรลดรอยหลังดำ กี่โมงแล้วเนี่ย
อันนี้มันหนีบไว้หน่อยนะ โอเคค่ะ
มีใครยังอยู่บ้าง
ยูเบลยังวันนี้เขาจะมัดให้
ฝันดี ฝันดีเด้อ เรียงสลาพักสองอย่างทั้งสอง
ฝันดีเด้อเนียงละออทั้งสองเขาบอกสวยทั้งสอง
เรียงเรา 5 ทุ่มค่ะ น้องอองน้องอองไม่ต้องทำเซรั่มเพราะกิน จากแชมที่ทุกวัน ทำไมพี่ออม ตัดแค่นิ้วอะไรนะ ตัดแค่นิ้ว <laughs> นิ้วเดียวแล้วใจเย็นๆอย่าเพิ่งจ้องกัน
พี่เจอกันใน
อะไรนะคืนนี้ไม่เล่นเกมหรอได้เจอกันได้ไงคะเล่นเจอกันใน Facebook นั่นแหละค่ะอยู่ในกลุ่ม
เจอกันในกลุ่มของเลสเบี้ยนนะคะพิมพ์ว่า
เอายางมาพยุงไว้
LB นะในนั้นอ่ะเขาก็จะมีโพสต์หากลุ่มกันเยอะอ้อย หาสาว
ช่วงนั้นอ่ะมันเพจมันบูมบูมอยู่ไง
ในนั้นเนี่ย
คือจะแบบจะเป็นตัวท็อปมีแค่ไม่กี่คนอ่ะ
นี่ไปติด top ในนั้นน่ะเพราะว่าเนี่ยโพสต์
ตัวท็อปมีประมาณ 4-5 คนอ่ะหนึ่งในนั้นก็เป็นเราสองคนอ่ะก็มาพีกันอ่ะ
อกหัก
พี่นอนกี่ทุ่มนี่นอนตี 1ตี 2เลย
คืนนี้ไม่เล่นเกมหรอเล่นครับเดี๋ยวไปเล่นนะ เดี๋ยวก็จะเห็นอยู่บนเครื่องบินน่ะโดนด่าบ่อยๆอ่ะนั่นแหละ29 ออมมี่
29 CEO เหรอ
CEO กาก
กล่าวอะไร
สอนให้เล่นไม่เล่น
กล่าวกล่าวแล้วรักไหม
อย่ามาอยู่แถวนี้นะ
กล่าวนะ <laughs> เออปิดไฟตัดไป อยากไปปิดไฟกัน คออย่างสวย แสบนักนะ มดกัด พี่ออมเป็นคนอีสานปะคะอีสานใต้ค่ะ ออมเป็นคนอีสานใต้ชีเป็นอีสานเหนือ แต่คนคุยละคนละภาษา
โอ้นอน
ไม่นอนนะนอนปะ เก่งปะ
จะนอนกันตรงไหนตอนไหนคะทุกคนเนี่ยมัน
ตรงนี้แหละนอนตรงนี้แหละ
ไม่ ไม่ทำไม เขาจะนอนกันตอนไหน มาเดี๋ยวออมจะให้แคปนะ หนึ่ง
ไม่ได้เล่นค่ะ
สอ ง
ปิดไฟ
สาม
ไปจะไปปิดไฟแล้ว อ้ายเซรั่ม ต้องทาใหม่แล้วมั้งเนี่ย มันจะเป็นด่างมันด่าง
พูดตายได้ไหมครับเล็กตายไม่ได้นะครับ
พูดสวยได้แต่ชีพูดอีสานได้ ขออีก
ขอเก่ง
อะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันขอ
พรุ่งนี้บินเรียบร้อยบินทุกวันอะคลิปแบบ <laughs> คลิปแบบบินทุกวัน
บินทุกวันลงไม่ได้แล้ว
แคปไม่ทันเขินอยู่ <laughs> ขออีกอ่ะเดี๋ยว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  ดูพี่ชีดูท่าพี่ชีนะ